พวกเรา Sucker ครับ วันนี้จะมา sing song เพลงคำตอบ
ทำมาทำมาทำมา
ตอบครับ
ฟังนะครับฟัง
เกนนอนครับ
อันนี้มือกู ไอ้มือนะ
สองตัวหนึ่ง
one two three four
สี่คนบนดาวที่กว้างใหญ่ ฉันลืมไปแล้วว่าเมื่อไร
เมื่อไร
ที่เราได้เจอกัน
ย่า เจอกันเอ้
ปานเนี่ยนะ
ฉันมองดูเธอแล้วรู้สึก ว่าไม่ใช่คนที่คุ้นเคย
วันวันเขาไม่วัน
มันมากกว่านั้นมากกว่านั้น เย้ เวลาหมุนไป แต่บางทีเวลาเดินช้าเกินไป ช้าเกินก่อนคืนแล้ววันจะพาเรา มา ให้พบกัน เมื่อสร้างความผูกพัน แต่ละวันนั้นมีความหมาย ต่าง โอ้ ก่อนคืนแล้ววันจะพา
เรา เรา
ให้คุณเคย ไม่ต้องคิดเลย
นั้นเรารู้คำตอบ สักวันเธอคงมีคำตอบ สักวันเธอคงต้องยอมบอก
ว่าเธอคิดยังไง
ฉันมีดวงตาที่มองผ่าน ลึกลงไป ข้างในใจ
ใจอยู่ในนั้น
เว
ลาหมุนไป แต่บางทีเวลาก็ช้าเกินไป ช้าเกินกว่าคืนและวันจะพา เรามา ให้พบกัน
พบกัน
สร้างความผูกพัน แต่ละวันนั้นมีความหมายต่าง
โอ้
คืนและวันจะพา
เรามา
ให้คุณเคย ไม่ต้องคิดเลย
เท่านั้น
เรารู้
กัน
กัน
คำตอบนั้นเรารู้คำตอ
เรารู้ คำ
บ
ตอบ